ถ้าคุณชอบความจิต ดิบ เถื่อนของจาบามิยูเมโกะและยังไม่สาแก่ใจกับบทที่มันน้อยเหลือเกินของซาโอโตเมะแมรี่ เราก็พร้อมโยนบทเด่นให้กับเธอใน kakegurui twin โคตรเซียนโรงเรียนพนัน Twin โดยจะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนเฮียคาโอ ในช่วงหนึ่งปีก่อนจาบามิยูเมโกะจะย้ายเข้ามา เรื่องจะโฟกัสไปที่การเข้ามาเรียนใหม่ของซาโอโตเมะแมรี่ และการพยายามไต่เต้าไปถึงจุดสูงสุดของเธอ โดยจะมีตัวละครสำคัญอีกหนึ่งคน นั่นก็คือฮานะเตะมาริสึซึระ อดีตเพื่อนวัยประถมของแมรี่ ที่ได้พบกันอีกครั้งตอนม.ปลาย ซึ่งในครั้งแรกที่เธอได้พบกับแมรี่นั้น เธอก็อยู่ในฐานะของสัตว์เลี้ยง และเธอนี่แหละ เป็นคนที่แนะนำให้แมรี่ได้รู้จักกับการพนันของโรงเรียน เรื่องราวของหนึ่งปีของซาโอโตเมะแมรี่ และโรงเรียนเฮียคาโอ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยโคตรเซียนโรงเรียนพนันภาค Twin ก็จะเป็นมังงะที่เขียนโดยคุณคาวาโมโตะโฮมุระ และวาดภาพโดยอาจารย์ไซคิเค ซึ่งจะต่างจากซีรีส์หลักที่จะได้อาจารย์นาโอมุระโทโอรุเป็นคนวาดให้นั่นเอง โดยเรื่องนี้ก็จะตีพิมพ์ลงนิตยสารกัดกันโจเกอร์ของ Square Enix เช่นเดียวกันกับภาคหลัก ซึ่งตอนนี้ภาค Twin ก็ออกมาแล้วทั้งหมด สิบสอง เล่ม ส่วนภาคหลักนั้นก็ออกมาแล้ว สิบห้า เล่มด้วยกัน แต่เอาจริงๆ ซีรีส์ kakegurui ยังมีภาค spin-off อีกนะ อย่าง kakegurui มิดารีภาค spin-off ของมิดารีที่มีทั้งหมด สี่ เล่มจบ หรือจะเป็น kakegurui คักโคคารีที่จะเป็นแนวการ์ตูนแก๊กสี่ช่อง แบบน่ารักน่ารักก็เรียกว่ามีทุกแนว ซึ่งเอาจริงๆ โคตรเซียนโรงเรียนพนันภาค Twin หลายคนอาจจะเคยผ่านตามาแล้วสำหรับฉบับ live action ที่มีถึง สอง ซีซั่นเทียบเท่ากับภาคหลักกันเลยทีเดียว กลับมาที่แอนิเมะของภาคนี้กันบ้าง โดยโคตรเซียนโรงเรียนพนัน Twin จะได้สตูดิโอเดิมอย่างแมปป้ามารังสรรค์ผลงานนี้ให้เช่นเคย โดยจะได้ผู้กำกับหน้าเก่าเช่นกัน โดยจะได้คุณฮายาชิยูอิจิโร่ผู้กำกับจากภาคแรก มากำกับให้กับภาค spin-off นี้ เสริมการกำกับอีกแรง ด้วยคุณมาคิตะคาโอริ ผู้ที่เคยเป็น Episode Director ของ Attack on Titan The Final Season ใน อี พี ที่ หนึ่ง และ สิบ และ Yuri on Ice ใน อี พี ที่ สิบสอง มาร่วมกำกับงาน spin-off งานนี้ แถมจะได้คุณมาจิโร่หัวหน้าผู้กำกับฝ่ายแอนิเมชันที่เคยกำกับงานแอนิเมชันจากเรื่องบารากามอน และเป็น key animation ของเพลงจากศิลปินอย่างอีฟอย่างเพลงโยคูแถมยังเคยทำ key animation ให้กับผลงานอื่นๆอีกมากมาย ฉะนั้น เรื่องงานแอนิเมชันเนี่ยก็น่าจะหายห่วงครับ โดยทางด้าน Sound Director ก็จะได้ Sound Director มือพระกาฬอย่างคุณฟูจิตะอากิโกะผู้ที่เคยเป็น Sound Director ให้กับโซโนบิสโดวะโคยวโซรุหรือหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์และพร้อมจะต่อสู้กับคำสาปด้วยไสยเวทกับจูจุสึไคเซนมหาเวทผนึกมารซึ่งแน่นอนว่าซีรีส์หลักของเรื่องนี้ เธอก็เป็น Sound Director เช่นกัน เพราะงั้นเรื่องงานเสียงหายห่วงได้เลย ผ่านไปแล้วกับทีมงาน มาที่ตัวละครของเรื่องนี้กันดีกว่า โดยเริ่มที่ตัวเอกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างซาโอโตเมะแมรี่ หญิงสาวที่เพิ่งได้ย้ายโรงเรียนเข้าโรงเรียนเฮียคาโอ และถูกดึงเข้าสู่โลกของการพนัน ซึ่งเราก็คงจะรู้จักเธอดีอยู่แล้ว ผ่านทางซีรีส์หลัก แต่ในภาคแยกนี้จะทำให้เรารู้จักและเข้าใจในนิสัยของเธอมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ให้เสียงพากย์โดย คุณทานากะมินามิ ผู้ที่เคยให้เสียงพากย์โทโคคาวะฮิเมโนะจากยากูนาระมักคับโม เธอก็กลับมาให้เสียงพากย์ตัวละครที่เธอเคยพากย์มาแล้ว จากซีรีส์หลักตัวละครสำคัญอีกตัว ก็คงหนีไม่พ้นเธอคนนี้ อย่างฮานะเตะมาริสุสึระ ลูกคุณหนูผู้อ่อนน้อม เพื่อนวัยประถมของแมรี่ ที่หลังจากพบกันในวันที่แมรี่ย้ายเข้ามา ทั้งคู่ก็กลายเป็นคู่หูในการพนันซึ่งกันและกัน หนำซ้ำเธอยังมองซาโอโตเมะแมรี่เป็นเจ้าชายของเธอซะอีก
メアリちゃんは私の王子様。
ให้เสียงพากย์โดย คุณโฮนิซุมิรินา ผู้เคยให้เสียงพากย์ฮินาจากพันเดเลอร์ มาให้เสียงพากย์คุณหนูคนนี้ แถมกันอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่ในแก๊งของแมรี่ อย่างโทกาคุชิยูกิมิ สาวน้อยที่โดนแมรี่ยึดห้องพนันไปนั่นเอง พากย์โดยคุณไทจิโย ผู้เคยให้เสียงพากย์โดโรธีจาก Princess Principal มาให้เสียงกับสาวแว่นคนนี้ พูดถึงตัวละครหลักไปแล้ว มาดูตัวละครสมทบในเรื่องนี้กันดีกว่า ว่าซาโอโตเมะแมรี่ต้องเจอกับใครกันบ้าง โดยจะเริ่มกันที่จูราคุซาจิโกะรองประธานนักเรียนที่ได้เกิดสนใจในตัวแมรี่ ที่เธอนั้นอยากได้ห้องพนันเป็นของตัวเอง ให้เสียงพากย์โดย คุณคาอิดะยูโกะผู้ที่เคยให้เสียงพากย์ซึคุโยจากกินทามาและแฮเลอร์จาก Spy Family มาให้เสียงพากย์รองประธานจอมซาดิสคนนี้ ตัวละครอีกตัวก็คงจะเป็นมิบุโอมิอาโออิเหรัญยิกของสภานักเรียน ที่เข้ามาชักชวนแมรี่ ให้มาโค่นประธานคิราริด้วยกันกับเขา ให้เสียงพากย์โดย คุณยามาชิตะเซอิจิโร่ ผู้ที่เคยให้เสียงพากย์อิชิคาวะโทรุจากโฮริมิยะ สาวมั่นกับนายมืดมน มาให้เสียงพากย์พ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้ ซึ่งความน่าสนใจของภาคนี้ก็อยู่ที่การเล่าเสริมเพิ่มมิติของโรงเรียน และการเปลี่ยนถ่ายของอำนาจสภานักเรียน แต่สิ่งที่น่าสนใจสุดๆ นั่นก็คือจุดจบของสึซึระ เพราะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นตัวหลักและตัวเด่นและเพื่อนรักของแมรี่ แต่เรากลับไม่เห็นเธอในซีรีส์หลักเลย ซึ่งเหตุผลที่เธอไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้ต่อ ก็อาจจะอธิบายในภาคนี้ ซึ่งมันก็น่าจะเกี่ยวพันกับประธานคิราลี เพราะในภาคหลักตอนที่ซาโอโตเมะแมรี่ถูกประธานคิราลีชวนเข้าสภานักเรียน เธอนั้นก็ปฏิเสธเสียงแข็ง พร้อมกับกำที่คาดผมที่เหมือนของสึซึระอยู่ในมือด้วย ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นของดูต่างหน้าของสึซึระที่ทิ้งไว้ให้แมรี่ก่อนจะไปจากโรงเรียนเฮียคาโอก็เป็นได้ และสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่อง ก็คงจะเป็นการพนันในเรื่องล่ะนะ ที่ผมอยากรู้เหลือเกินว่า อาจารย์คาวาโมโตะโฮมุระจะรังสรรค์การพนันรูปแบบไหนออกมาในภาคแยกนี้ ไม่ให้มันซ้ำกับภาคหลัก เพราะว่าทั้งสองเรื่องนั้นได้ตีพิมพ์ลงในนิตยสารกันกันโจ๊กเกอร์เหมือนกัน ส่วนคนที่กังวลว่าภาคนี้มันจะขายแนวยูริไปเลยหรือเปล่า จากที่ผมเคยยืมเพื่อนอ่านเล่มหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ขนาดนั้นครับ แม้สึซึระจะมองแมรี่เป็นเจ้าชายก็จริง แต่ก็ไม่ได้แสดงออกในเชิงความรักขนาดนั้น เป็นเชิงมิตรภาพมากกว่า และถ้าคุณสนใจจะไปดูชีวิตปีหนึ่งของซาโอโตเมะแมรี่ ก็สามารถรับชมโคตรเซียนโรงเรียนพนัน Twin ได้ในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ที่ Netflix เท่านั้น และก่อนจากกันนะครับ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่าคุณชอบการพนันไหนในโคตรเซียนโรงเรียนพนันที่สุด ส่วนของผมนั้นเป็นภาษีสังคมนั่นเองครับ ผมว่ามันปั่นๆดี จิตวิทยาดีนะครับ ส่วนคุณผู้ชมชอบอันไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ และถ้าคุณชอบสกู๊ปอนิเมะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผมที่ KiAnime ที่เดียว สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม